สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับช่องทีเด็ดแปดเซียนกันเช่นเคยนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ ก่อนอื่นเลยมาขอบคุณผู้สนับสนุนของเราวันนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเว็บดีๆ ไม่โกงไม่เกมแจกจริงแน่นอน แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอแนะนำไม่เสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น เพียงคุณเติมทุนเข้าไปเล่นก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ที่จะมี กิจกรรมให้ทุกวันนะครับ ให้ร่วมเล่นสนุก พร้อมทั้งให้ทีเด็ด ฟรีทุกวันถ้ามีบอลเตะนะครับ เพื่อไม่เสียเวลามาเริ่มที่คู่แรกนะครับ เป็นบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเตะเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับ ทีมอันดับสองอย่าง เอซี มิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ สิบหก ของตารางอย่างสเปเซียนนะครับ เกมนี้นะครับมาดูฟอร์มย้อนหลังโดยรวมของสองทีมนี้ครับ เจ้าบ้านอย่าง เอซี มิลานชนะมาสามเกมแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งส่วนทีมเยือนชนะมาสองเกมแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งเกมนะครับจัดอยู่ในฟอร์มที่ช่วงหลังนี้ฮะนัดหลังสุดอยู่ในฟอร์มที่เกณฑ์ที่ดีนะครับแต่ก็ไม่ได้ดีมากเกินไปนะครับ มาดูราคาที่เปิดมาตอนนี้เป็นอย่างเจ้าบ้าน เอซี มิลานต่อต่อทีมเยือนที่ราคาลูกครึ่งนะครับดังนั้นเกมนี้ผมไว้ใจ เอซี มิลานเจ้าบ้านนะครับมาต่อคู่ที่สองครับเป็นบอลลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ที่สอง เตะเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับ เป็นทางทีมเยือนเจ้าบ้านนะครับ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางเป็นทีมโบโลญญาเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับสามอย่างนาโปลีนะครับ มาดูห้านัดหลังสุดของสองทีมนี้ครับโบโลญญาชนะมาหนึ่งเกมแล้วก็แพ้มาสี่เกมนะครับ อยู่ในฟอร์มที่กำลังแย่นะครับช่วงนี้ มาดูทางเจ้าทีมเยือนอย่างนาโปลีนะครับ ชนะมาสองเกมแพ้สองเสมอหนึ่ง ห้านัดหลังสุดนะครับ รวมทุกรายการ เกมนี้ราคาเปิดมาที่อย่างนาโปลีต่อที่ต่อโบโลญญาเจ้าบ้านอย่างที่ราคาครึ่งลูกนะครับ เกมนี้ให้นาโปลีไปนะครับ มาต่อคู่สุดท้ายของเราวันนี้นะครับ เป็นบอลโปรตุเกสดิวิชั่นสองนะครับ ทีมท้ายตารางอย่างอาคาเมมินาก้านะครับ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตาราง เปิดบ้านรับการมาเยือนของรีโออาร์นะครับ อยู่อันดับ ห้า ของตารางนะครับ มาดูห้านัดหลังสุดของสองทีมนี้ครับ ทีมเจ้าบ้านอย่างชนะมาหนึ่งเกมเสมอสามนะ แล้วก็แพ้มาหนึ่งเกม ส่วนทีมเยือนชนะมาหนึ่งเกมเสมอสองแพ้สองอยู่ในฟอร์มที่กำลังอยู่กันที่แย่ทั้งสองทีมเลยนะครับ แต่เกมนี้ราคาเปิดมาที่อย่างรีโออาร์ต่อเสมอควบครึ่งนะครับ เกมนี้ ผมว่าเกมนี้ให้รีโออาร์ดีกว่านะครับ เพราะยังอยู่ในฟอร์มที่ยังพอถูๆได้ถ่ายได้นะครับ เป็นทีมที่ใหญ่กว่า เกมนี้ให้ต่อรีโออาร์เสมอควบครึ่งนะครับ ส่วนใครที่อยากติดตามเพิ่มอยากได้ทีเด็ดฟรีทุกวันก็ฝากติดตามช่องไว้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ